อามาดิตอบข้อไหน ระวังผิด มีมีคนผิดมาแล้ว มีคนผิดมาแล้ว ระวังระวัง กอไก่ A สะดมกอไก่ A ขอไข่ B คอควาย C แล้วน้องก็ไปหา A B C จากเจ้าเงื่อนไขพวกนี้ รู้เรื่องเนาะ วานวานวานลักเหลืองเลย กำหนดให้ สอง เอ เท่ากับ สอง บี แล้วก็เท่ากับ C คือเอาง่ายๆแล้วว่าสามอันเนี้ยเท่ากัน ฟังอีกฟังอีกรอบนะสามก้อนเนี้ยเท่ากัน ทีนี้เวลาน้องจะแก้สมการเนี่ยแก้หาคำตอบเนี่ยมันจะใช้แค่สองตัวคือใช้หนึ่งคู่ น้องจะเอา สอง เอ กับ สอง บี ก็ได้เพราะมันเท่ากันรู้เรื่องใช่ไหมน้องจะเอา สอง บี กับ C ก็ได้มันเท่ากันหรือน้องจะเอา สอง เอ กับ C ก็ได้มาเท่ากันคือเลือกมาแค่สองตัว ทันไหมเลือกมาแค่สองตัวเพื่อแก้สมการ เพราะฉะนั้นวิธีการคือแบบนี้อ่ะงั้นพี่เล่นคู่แรกแล้วกัน พี่เล่นบอกว่า สอง เอ เท่ากับ สอง บี เฮ้ยแสดงว่าถ้าเราหารสองเนี่ย เราจะได้ A กับ B ทำไมกันเท่ากัน ทันไหมงั้นงั้นพี่ขออนุญาตยึดตัวแปร A เป็นหลักนะ ในเมื่อ A กับ B เท่ากันแสดงว่าเวลาพี่เจอ B พี่ก็ตอบเป็น A ได้ ทันไหมก็มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้ A แม่งเท่า คือกอไก่ก็ A ขอไข่ก็ A มันเท่ากันอ่ะอันนี้คือเท่ากันแน่ๆคอควายคือคนตัดสิน คอควายคนตัดสิน พี่ยึดตัวแปรอะไรเป็นหลักนะ ตัวแปร A ปะแสดงว่าไอ้เจ้าคอควายอ่ะถ้าพี่ยึดตัวแปร A เป็นหลักอ่ะเพื่อหา C นะพี่ก็จะต้องเอา C อ่ะ เท่ากับ สอง เอ เพราะว่าพี่จะเปลี่ยนทุกคนในรูป A ให้หมดเพราะพี่ยึดตัวแปร A ไง แสดงว่า C คือ สอง เอ ไม่ต้องคิดเลขนี่หว่า ใช่ไหม สอง เอ เพราะฉะนั้นคุณน้องกอไก่ A ขอไข่ A คอควาย สอง เอ ไข่เยอะสุด กอไก่ A ขอไข่ A คอควาย สอง เอ ไข่เยอะสุด น้องบอกอย่ามาลองกัน อ่ะฟังให้ดี ตอนแรกพี่ก็ตอบช้อยสาม แต่ผิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาเอาเล่าเล่าให้ฟังตอนแรกก่อนพี่มองว่า A A สอง A ก็ไอ้ สอง เอ มันเยอะสุดมันคูณสองอะ แต่ประเด็นคือ เราไม่รู้ว่า A มันเป็นเลขอะไร มันเป็นบวกเหรอ หรือมันเป็นลบเหรอ หรือมันเป็นศูนย์เหรอ ไม่รู้ แสดงว่าถ้าไม่รู้อ่ะมันน้องอาจจะต้องสมมุติมา เช่น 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 สมมตินะ พี่ให้ A เยอะ พี่ให้ A เป็นหนึ่ง ถ้าพี่ให้ A เป็นหนึ่งมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง รู้เรื่องใช่ไหม ไอ้คอควายเยอะสุด อันนี้ถูก ถ้าน้องให้ A เป็นเลขบวกเยอะสุด แต่ถ้าเกิดว่าพี่ให้ A เป็นศูนย์ มันเท่ากัน แสดงว่าถ้าตอบคอควายเยอะสุดไม่ใช่แหละ มันมีตัวแย้ง มันกำกวม เขาเรียกว่ามันกำกวม แต่ถ้าพี่ให้ A เป็นลบ อันนี้รู้เรื่องเลย น้องจะได้ลบหนึ่งลบหนึ่งลบสอง ไอ้ลบสองแม่งน้อยสุดเลยอะกลายเป็นว่า A กับ B ชนะ แสดงว่าเราฟันธงไม่ได้ ถ้าเราชัวร์ว่าใครเยอะสุดอะมันจะต้องฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์งงที่พี่พูดไหมน้องจะต้องฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้มันกำกวมอะ A เป็นบวกเลย ไม่ได้ ต้องตอบ choice ที่ห้า มันกำกวม ฟังอีกรอบนะ ถ้าน้องถ้ามันกำกวมแบบฟันธงไม่ได้ ตอบ choice ห้าเลย เพราะเขาไม่ได้ให้ A มา แต่ถ้าเขาบอก A เป็นค่าบวก ตอบข้อควายถูก ตอบข้อสามถูก รู้เรื่องไหม ถ้ารู้เรื่องพิมพ์ตองหนึ่งใช่ไหม